ทุกคนตอนนี้เวลาห้าโมงเย็นนะครับที่เราอยู่ตอนนี้ซันอยู่ที่ประตูท่าแพนะครับท่าแพของจังหวัด Chiang Mai ตอนนี้ก็คือว่าจะเดินเล่นที่ถนนท่าแพแต่ว่าไม่รู้ว่ายังไงนะตอนนี้พอดีฝนตกนิดนึงนะ คือที่แรกหยุดไปแล้วหยุดแล้วก็พระอาทิตย์ก็ออกแดดสว่างจ้าแล้วนะแล้วก็ขึ้นห้องไปแป๊บนึงลงมาอีกทีนึงเอ้า ฝนตก คือแบบว่า คือตอนนี้ เราดูเราไม่ใช่ดูกันเป็นวันนะเราดูกันเป็นรายนาทีเลยทีเดียวไม่ใช่รายวันรายชั่วโมงแล้วนะดูเป็นรายนาทีเพราะว่าสิบนาทีก่อนฝนไม่ตก ฟ้าสว่างพอสิบนาทีถัดมาคือตอนนี้นี่เห็นไหมแล้วก็เหมือนแบบจริงๆอะแดดมันเริ่มมาแล้วนะแต่ว่าก็ฝนเริ่มมาอีกรอบนะครับอ่ะเดี๋ยวลองแบบลองเดินเล่นๆดูถ้าแบบว่าเดินได้ก็อาจจะพาแบบเดินเล่นแต่ถ้าเดินไม่ได้ก็เราก็อาจจะ ไป หาที่นั่งเล่นๆนะ นี่ถนนท่าแพนะครับ อยู่ที่จังหวัด Chiang Mai นะครับทุกคน เดี๋ยวลองเดินดู เนี่ยถนนท่าแพถ้าเราเดินไปตรงนี้ประมาณสักแปดร้อยเมตรนะครับแปดร้อยเมตรก็จะถึงที่ตลาดวโรรสนะครับซึ่งตอนนี้ไม่แน่ใจว่าตลาดวโรรสก็เขาจะมีของกินอะไรขายหรือเปล่าเนาะ เนี่ยอ๋อแต่ว่าตอนนี้ก็คือ มันก็แบบว่า เหมือนปลอยๆเบาๆอ่ะเนาะไม่ได้แบบว่า หนักอะไรมากมายนะฮะ สามารถเดินเล่นๆได้อยู่ อันนี้ก็ เป็นช่วงห้าโมงเย็นนะครับเดี๋ยวลองแบบเดินเล่นๆไปดูฝั่งด้านนี้ก่อนเผื่อว่าตลาดวโรรสอยากกินอยากกินแบบน้ำพริกน้ำพริกหนุ่มอยากกินผักต้มอะไรอย่างเงี้ยนะ ว่ามันจะเป็นยังไงบ้างอะเดี๋ยวลองไปเดินดูกัน อ๋อ นี่คือวันนี้นักท่องเที่ยวก็เยอะเหมือนกันเนาะ ช่วงหน้าฝนใครว่านักท่องเที่ยวไม่ค่อยเยอะนักท่องเที่ยวเยอะอยู่นะ นี่เห็นนักท่องเที่ยวเดินกันแบบเต็มที่เลยนี่เห็นไหมนักท่องเที่ยวก็คือกางร่มมาใส่เสื้อกันฝนเดินเล่นกันแบบว่า ทุกที่เนาะคือเขามาแล้วเขาก็ต้อง เดินเที่ยวกันเขาก็ต้องท่องเที่ยวกันเนาะ ไหนๆมาแล้วอะไรเงี้ย ก็ feel เหมือนว่าเราแบบ คนไทยอาจจะไปเที่ยวต่างประเทศในช่วง low season อะไรเงี้ย ก็ ต่างต่างประเทศเขาก็มาเที่ยวมาเที่ยวช่วงนี้อาจจะราคาถูกหน่อยแต่ว่าถ้ามาแบบภาคเหนือช่วงหน้าหนาวนี่คือทุกอย่างก็จะราคาแบบพุ่งเนาะเพราะว่ามันเป็นไฮ ช่วงอากาศเย็นอะไรเงี้ยนะครับ ตอนนี้คือเราอยู่ที่ถนนท่าแพนะ เดินมาเรื่อยๆ เดินเล่นๆคือปกติ <laughs> ปกติอ่ะจะชอบแบบเดินเล่นถนนท่าแพซอยห้า ปกติคือชอบเดินเล่นเดินแบบไปทุกที่นะแต่ว่าเผอิญว่าช่วงนี้ฝนมาก็เลยบอกว่าอาจจะเดินได้ไม่เยอะมากนะครับอ่าเดี๋ยวดูด้านหลังแดดเริ่มส่องมาแล้ว เหมือนเหมือนแบบ อย่าเพิ่งตกเลยไปตกก็คือตกตอนกลางคืนหนุนตอนที่คนเขา เข้าบ้านเข้าช่องกันหมดแล้วเนาะ มาตกตอนนี้คือมันทำให้แบบว่า คนที่มาเที่ยวก็ลำบากไง นักท่องเที่ยวก็ลำบากกันไง เดี๋ยวเราแบบ เดิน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 ย้อนกลับไปทางนี้นะฮะ มันก็แบบว่าตกเบาๆอ่ะนะไม่ได้แบบว่ารุนแรงอะไรมากมาย เดี๋ยวลองเดินย้อน เอ ถนนท่าแพ ก็ เดินไปทางนี้ก็จะผ่านแบบว่าวัดหลายวัดอยู่นะฮะ เฮ้ยมุมนี้ร้านนี้ดูสวยเนาะ เป็นแบบว่าต้นไม้ ห้าโมงเย็น ที่แรกคือแดดจ้าไปแล้วนะ แล้วอยู่ดีๆคือฝนมายังไงก็ไม่รู้เนี่ย มาแบบภายในระยะเวลาแบบแป๊บเดียวอะ่ะ ฝนก็ปุ๊บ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 มาขึ้นมาเลย ช่วงหน้าฝน อ่า เดี๋ยวเรา ลองเดินดูด้านนี้อันนี้เป็นร้านบุ๊กโซน เนี่ยกลางคืนตรงนี้จะมีร้าน เอ่อขนมนะ ปะเดโรตีปะเดนะเขาจะมาขายแถวนี้ วัดเชตวันอืม นี่ก็เป็นวัด นี่ไงอันนี้ก็มีวัดเหมือนกัน เดี๋ยวเราพามาเดิน แวะเวียนเวียนหน่อยหนึ่งแล้วกัน อ๋อประตูเปิดหกโมงเช้าปิดสองทุ่มอุ้ยสวยนะเนี่ยวัดน่ะ นี่ด้านในอุ้ยสวยมากเลย ด้านนี้ก็มี สามารถมาไหว้พระได้นะครับ พามาเดินเล่น สาธุ นี่ พระด้านในสวยมากหอระฆังนะฮะ บรรยากาศวัดก็จะประมาณนี้นะ แต่ว่าก็อาจจะเป็นวัดที่แบบว่าไม่ได้ใหญ่มากอะเนาะ เดี๋ยวลองเดินเดินไปดูทางด้านนี้นะ เข้าไปไหว้ เข้าไปไหว้พระด้านในกันดีกว่า ไปไป โอ้ สวยงาม นะครับ โอ้ พระประธาน สาธุ ประมาณนี้นะครับ สาธุ ด้านในวัด อันนี้ก็คือด้านหน้าของเราวัดมหาวันนะครับแล้วก็เข้าไปไหว้พระที่พระอุโบสถเรียบร้อยเดี๋ยวเดินตรงไปนิดเดียวนะครับเนี่ยเดินไปเรื่อยๆทุกคนเดินเล่นๆขำๆเนาะ เนี่ยถนน เอ่อ ถนนท่าแพซอยสี่ คือคนที่เขามุ่งตรงกันแบบเดินย้อนกลับมาเนี่ยเพราะว่าเขาจะเดินไปท่าแพกันนะตรงประตูท่าแพก็คือแบบว่าไปซื้อของกินไปถ่ายรูปไปอะไรเงี้ยนะอยู่แถวท่าแพนะฮะแต่ว่าฉันก็จะเดินย้อนกลับไปเพื่อที่จะไป แถว ตลาด ไปตลาดวโรรสนะฮะ ไปเดินเล่นๆนะอุ้ยมีแบบว่าร้านคาเฟ่ด้วยอ่ะ โอ้ มันก็ ป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กมาอยู่นะ คือ ตอนนี้เราก็ต้องลุ้นก่อนว่าที่วโรรสอ่ะเขาจะมีตลาด ตั้งตลาดตอนเย็นหรือเปล่าเนาะ ครั้งที่แล้วที่มา <laughs> ครั้งที่แล้วก็คือเมื่อเมื่อประมาณหนึ่งเดือนที่ผ่านมานี่ <laughs> ครั้งที่แล้วที่มาก็คือไปกิน เอ่อขนมจีนกันแต่ว่าครั้งนี้ก็น่าจะไม่ น่าจะไม่ได้กินขนมจีน อาจจะกินแบบ ชอบชอบกินอันนั้นมากเลยอะ น้ำพริกหนุ่มแล้วก็มันก็จะมีอะไรผักต้มสักอย่างหนึ่งอะ ที่มันจะเป็นลูกลูกเขียวๆ ลูกเขียวๆกลมๆเล็กๆอะเขาเอามาต้มแล้วก็พับหั่นเป็นสี่ชิ้นเมื่อวานกินก็อร่อยดี ก็เลย แล้วคือกินแบบแซ่บมากเลยนะ น้ำพริกหนุ่มกับผักต้ม แซ่บมาก ก็เลยบอกว่าหิวอีก <laughs> หิวอีกแล้วคือเหมือนว่าแถวๆ นั้นมันแบบไม่ค่อยมีเท่าไหร่ก็เลยเอาไปตลาดดีกว่าเดินเดินย้อนกลับไปนี่ไปตลาดเลยไปตลาดวโรรสไปหาซื้อน้ำพริกหาซื้ออะไรเงี้ยของกินแล้วก็เอามากินที่พักนะครับ ที่พักซันก็พักแถวแถวประตูท่าแพนั่นแหละ แถวนั้นมันก็มีพวกร้านอาหารอะไรอยู่แต่ว่าก็อยากไปเดินตลาดด้วย อยากวุ่นวาย <laughs> อยู่ใกล้ๆมีไม่อยากกินนะอยากวุ่นวายไงอยากเดิน นี่ บรรยากาศเนอะ โอ้โห ไปเดี๋ยวลองเดินดูกัน ตอนนี้ก็คือเดินมาเรื่อยๆนะครับเนี่ยมีร้าน ร้านอะไรต่างๆนานาก็เยอะอยู่นะ ร้านของกงของกิน อันนี้วัด แต่ว่า น่าจะต้องไปเข้าทางฝั่งนู้น เดี๋ยวขอแบบ เดินก่อนนะทุกคน เดินดูบรรยากาศก่อน โอ้ คือตอนนี้แบบฝนตกน้ำก็ มีจึ่งนองเล็กน้อย ถนนท่าแพอันนี้คือ วัด วัดบุพ วัดบุพารามนะฮะบุพานะวัดบุพาราม นะฮะวัดบุพาราม แต่อ๋อเขากำลังสร้างอยู่กำลังแบบว่ามีการบูรณะปฏิสังขรณ์อยู่นะฮะ ก็วัดที่นี่ก็จะปิดดึกหน่อยเนาะปิดประมาณสองทุ่มครึ่ง บางวัดก็ประมาณสองทุ่มบางวัดก็สองทุ่มครึ่งเนาะก็อาจจะแบบปิด ดึกนิดนึงแต่ว่าก็เปิดแบบหกโมงเช้าอะไรเงี้ย วันนี้แบบว่า อ๋อเป็นคาเฟ่ ต่างๆนานา <laughs> ตอนนี้ก็คือเดินเดินเหยียบน้ำไปเรื่อยแล้วเนี่ย ดีนะที่มันเป็นรองเท้าแตะแบบว่า ไม่อะไรมากเนาะถ้าถ้าเอามาแต่ผ้าใบนี่คือยากอยู่นะหน้าฝนน่ะแต่เราก็แพลนไว้แล้วแหละว่าเราเจอฝนแน่ เราก็เลยบอกว่าเตรียมเป็นรองเท้า แตะมานี่ อันนี้ก็คือเป็นวัดเป็นอะไรอย่างงี้ พามาเดินเล่นคือเสียดายนะถ้าฝนไม่ตกอ่ะซันน่าจะเดินรอบ <laughs> ซันน่าจะเดินรอบ Chiang Mai ไปแล้ว น่าจะเดินแบบแต่ละวันน่าจะแบบว่าไปนู่นไปนี่ไปนั่นอะไรเงี้ยน่าจะเดินรอบ แต่ว่าเผอิญฝนตกไงทุกคน ก็เลยเดินยากหน่อยนึงก็เลยไม่ค่อยได้เดิน วันนี้ก็คือตกตั้งแต่เช้าแล้วตั้งแต่แบบมืดแล้ว ตกทั้งวัน คาดว่าพรุ่งนี้น่าจะไม่ตกแล้ว เพราะว่าเขาบอกว่าพายุมันจะเข้าถึงแค่วันนี้ ตามตามกรมอุตุนิยมวิทยานะ บอกว่าจะเข้าถึงแค่วันนี้วันสุดท้าย วันพรุ่งนี้อาจจะไม่เข้าแต่ว่า <laughs> สถานการณ์ก็คือ หลังบช เอ่อมชแถวอะไรเงี้ยก็คือมีน้ำแบบน้ำน้ำไหลน้ำระบาย ไม่ทันอะไรเงี้ยเยอะอยู่ โอ้ สะพานแม่ข่าท่าแพ สะพานแม่ข่าตรงที่นั้นก็ไม่ได้ไปนะเพราะว่า เราไม่ได้เช่ามอเตอร์ไซค์ตอนนี้คือ ที่แรกว่าจะเช่าอยู่แต่ว่า ฝนมันตกไงก็เลยไม่รู้ว่าจะขับไปไหน ก็เลยบอกว่า สามวันเนี่ย <laughs> นอนอยู่บ้านนอนอยู่ห้องโรงแรมเนี่ยสามวัน ไม่ได้ทำอะไรเลยนอนเล่นๆก็คืออยู่โรงแรมแล้วก็ลงมากินข้าวแล้วก็เอ่อ ขึ้นไปแล้วก็ นอน ลงมากินข้าว แล้วก็ขึ้นไปนอน <laughs> วนอยู่เงี้ยสามวันแล้วแหละอุ้ยอันนี้คาเฟ่เหมือนกันเนาะ บรรยาบรรยากาศตอนช่วงห้าโมงเย็นนะครับ เรากำลังจะเดินไปที่ ตลาดวโรรสนะครับ เดี๋ยวไปหาอะไร ซื้อกินเล่นๆมื้อเย็น เรียกว่ามื้อแรกดีกว่า <laughs> เพราะตอนนี้ห้าโมงเย็นแล้วยังไม่ได้กินข้าวเลยนะ แต่กินกาแฟไปแก้วหนึ่ง กินกาแฟไปแก้วหนึ่งแล้วก็ไม่ได้กินอะไร เนี่ยจะไปกินอาหารเหนือ เดี๋ยวไปซื้อ อาหารเหนือไปซื้อแอปอยากกินแอปสมองหมู อยากกินแอปปลา แอปปลาแอปปลาซิวแอปปลาซิวปลาสร้อยแอปปลาแล้วก็มีแบบแอปสมองหมู อะไรเงี้ยอยากไปกินแบบ อย่างนั้นนะ ซื้อข้าวเหนียวสักถุง ซื้อแอป เอ่อซื้อน้ำพริกผักต้มอะไรเงี้ยเฮ้ยพูดเราหิว <laughs> พูดแล้วน้ำลายสอ สอสะสอสะอายไหลไหลอ๋อเนี่ยใกล้จะถึงแล้วเนี่ย อุ้ยตรงนี้ก็สวยนะเนี่ย มาถ่ายรูป มันจะเป็นแบบว่าเก่าๆ โอ้เป็น เป็นอะไรอะเหมือนเป็นร้านอะไรไม่รู้ อันนี้เป็นคาเฟ่คุณนั้นก็มี อันนี้ก็เป็น ร้านอาหารนะครับ อาหารอะไรไม่รู้ อ่านไม่ทัน นี่แล้วก็ เดี๋ยวซื้ออาหารเสร็จปุ๊บก็คือเดินย้อนกลับไปทางเดิมนี่แหละ อ๋อเนี่ยด้านด้านนู้นเขาก็มีร้านกับข้าว มีร้านอะไรเยอะแยะอยู่ เป็นของกิน แต่ว่าส่วนมากก็ปิดเนาะเพราะว่า อ๋อนี่ถ้าเราเดิน ร้านนี้ถ้าเราเดินตรงไปอ่ะทุกคน มันจะไปถึงสถานีรถไฟได้เลยนะ ก็ไม่ไกลประมาณสองกิโลปะ อันนี้วัดอุปคุต เนี่ย ตอนนี้ถนนช้างคลานนะครับแล้วก็ตรงนี้วัดอุปคุตซึ่งครั้งที่แล้วเราก็พามาไหว้พระแล้วอู้ดู ถนนเส้นนี้ถนนช้างคลานอ๋อถ้าไปทางนี้รู้สึกว่าจะเป็นในบาซ่าปะ เออน่าจะเป็นในบาซ่า แล้วก็มีแบบว่าคาเฟ่นี่เราต้องเข้าไปตรงนี้เราต้องเข้าไปจุดนี้เพื่อที่เราจะเดินทางไป อ่ะเดี๋ยวเรา ข้ามถนนตรงนี้ก่อนนะทุกคน แล้วก็ต้องไปข้ามตรงนู้น มัน <laughs> มันหลายข้ามเหลือเกิน เหมือนเขาแบบว่าเขาไม่ได้เขาไม่ได้ให้ข้ามตรงนู้นเนี่ยเขาให้มาข้ามตรงนี้แทนเนี่ย อ่ะเดี๋ยวรถมา เอ๊ะ มันต้องไปกดตรงไหน วัดอุปคุต เอ๊ะ มีข้ามถนนมาแล้วนี่เรามาทางนี้นะ เห็นไหมเนี่ยเราเราเดินมาจากตรงนี้แล้วก็พอพอมาถึงตรงวัดอุปคุตอ่ะเราต้องเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายเข้าไปด้านนี้เพื่อที่จะไป เอ่อตลาดวโรรสนะครับนี่ด้านหน้าของเรา ถนนเส้นนี้อาจจะไม่ค่อยมีรถเท่าไหร่ นี่ถ้าใครจะไป ใครจะไป แม่กำปองเนี่ยเขาก็ต้องมี เล้ารถตู้อยู่ตรงนี้เห็นไหมแม่กำปองม่อนแจ่มดอยอินทนนท์เนี่ย สามารถจองไปในเพจได้นะ ที่เราพาไปครั้งที่แล้วอ่ะ แต่ว่าตอนนี้เขาปิดไปแล้ว ปิดเพราะว่าค่ำนะไม่ใช่ว่าปิดปิดปิดให้บริการคือเขายังเปิดให้บริการอยู่แต่ว่าเขาปิดแต่ละวัน เรากังวลใจจังเลยว่าเขาจะไม่ตั้ง <laughs> ถ้าเขาไม่ตั้งนี่คือเดินกลับอีกแปดร้อยเมตรนะ <laughs> โอ้ แต่อยากกิน แต่อยากมาคือถ้ามาซื้อของกินที่ตลาดอย่างเงี้ยราคามันจะถูกกว่าไงทุกคน อย่างถ้าสมมติว่าเราไปแบบไปตามร้านหรือว่าไปตามงานไปตามจุดที่นักท่องเที่ยวเยอะๆอย่างเงี้ยอันเนี้ยมันก็จะราคาแบบ ขึ้นนิดนึงอะเนาะอย่างแบบว่าปกติอาจจะห้าสิบบาทถ้าไปจุดนั้นหกสิบเจ็ดสิบอะไรเงี้ย มันก็เลยว่ามาตลาดดีกว่า เพื่อที่จะ ราคามันจะได้ไม่สูง ก็เป็นราคาแบบคนท้องถิ่น แต่ว่าวันนี้ฝนมันมานี่เขาจะเปิดหรือเปล่าเถอะ อุ้ยเนี่ย ไม่ค่อยชอบเอ่อตรงที่ไหนเขาปูกระเบื้องอย่างนี้เลย เวลาฝนตกมันลื่นมากเลยนะ เวลาเดินอ่ะ เหมือนเป็นกระเบื้องที่ที่มันไม่ได้ ไม่ได้มีความแบบ หยาบอ่ะมันต้องเป็นกระเบื้องหยาบนะถ้าแบบว่าปูด้านหน้าอย่างเงี้ยมันจะได้เดินได้สบายเนาะ ปั๊บปั๊บนี่นี่นี่จะถึงแล้วด้านหน้าของเรา ตอนนี้ก็คือเป็นช่วงค่ำแล้วไงคนก็จะเริ่มปิด จริงๆซื้อไปแล้วก็ไปนั่งกินแถวนั้นเนาะ นั่งกินแถวตลาดนั่นแหละ <laughs> ดูสิ โอ้ ของฝงของฝากก็ซื้อไปเลยปะ ไป เดี๋ยวดอน เดินไปทางนี้นะฮะ โอ้นี่มีเขามี มีร้านขายขนมจีนนี่ไงตั้งแล้ว ขนมจีน อยากกินอยู่นะแต่มันเป็นของดองปะ เดี๋ยวเดินกัน เดินไปดู ของกินเยอะแยะของกินเยอะแยะ โอ้ นี่นี่เข้าตรงนี้เข้าตรงนี้ เข้ามุมนี้ไปเลย อันนี้คือตลาดวโรรสแล้วก็ตลาด ต้นลำไยนะครับด้านขวาจะเป็นต้นลำไยด้านซ้ายจะเป็นวโรรส ตลาดเขาก็ยัง ไม่ตั้งดีเนาะเพราะว่าก็น่าจะรอฝนกันอยู่มั้งเนี่ย รอดู ก็จะรอดูฝนอยู่ เราก็ เอายังไงดีอะ เขายังไม่เขายังไม่ค่อยตั้งเลยทุกคน หาซื้อ หาซื้อของกินหาซื้อขนมกินอะไรกินไปก่อน <laughs> ร้านค้ายังตั้งไม่ครบเฮ้ยอันนั้นอะไรไม่รู้น่ะ กับข้าว โอ้ยมะม่วง โอ้นี่ไงอันนี้ที่เขาเอาไปต้มอ่ะ เราชอบกินมากเลยอ่องมันปู ตลาด กับข้าว นี่มีข้าวเหนียวมะม่วง โอ้ยนี่ไงนี่ไงเอาอันนี้ ซื้ออันนี้ไปกิน อ๋อเขามีไก่ทอดมีอะไรอย่างนี้ด้วยเนาะ เดี๋ยวเราจะซื้ออันนี้แหละเราจะซื้อเป็น ปลา อ๋อนี่ไงมีหลายอย่าง ขอดูแบบอันนี้เป็นมันปูอันนั้นมันเป็นปลา โอ้ เดี๋ยวรอ นี่ไงปลา นี่เป็นปลา กุ้ง เนี่ย แล้วก็ข้าวเหนียว ปลาครับอันนี้ ใช่ครับแล้วก็อันนี้อันหนึ่ง แล้วก็ ใช่ครับ อ๋อแล้วก็มีพริก พริก เอ่อน้ำพริกอ่าเอาน้ำพริกด้วยหนึ่ง ผักเอ่อ ผัก ผักเนี่ยผักสองถุงนี่ได้แล้ว นี่คือกินกินน้ำพริกกินผักต้มแล้วก็กินแอปปลาแล้วก็แอปสมองหมู นี่ตอนนี้ตอนนี้ได้มาแล้วนะฮะก็คือได้ผักต้มซื้อผักต้มไปสองน้ำพริกหนุ่มนะครับแล้วก็ซื้อแอปแอปปลาซิวแล้วก็แอปสมองหมูนะฮะ นี่โอ้ยมีแบบว่าผลไม้อยากกินลูกพลับอ่ะทุกคนอ่ะแต่ว่าเราลืมนะเนี่ยเราลืมซื้อข้าวเหนียว <laughs> เฮ้ยอันนี้อันนี้ของกิน เดี๋ยวขอเดินก่อน คือ ที่เราต้องรีบเดินนะเพราะว่าถ้าเราเดินช้ากลางคืนอาจจะฝนตกก็ได้นะ มันแบบว่าไม่รับประกันเนาะ ยำหม่าล่าพริกขนม อุ้ยข้าวโพดกินข้าวโพดด้วย กินข้าวโพดด้วยนี่ยี่สิบบาท อุ้ยมีขนมหวานมีอะไรเงี้ยเนี่ยเดี๋ยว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 ขอเดินดูกันอุ้ยมีทุเรียนทุกคนซื้อทุเรียนไปกินก่อน ผลไม้ก็มี อ๋อทุเรียนก็ เยอะอยู่ นี่ไง ทุเรียน แล้วก็ผลไม้ เอ๊ะเขาไม่มีลูกพลับขายเลยครับ เงาะโรงเรียนโลละสี่สิบ โอ้นู่นด้านนู้นก็มีอุ้ยด้านนู้นมีอะไรขายอะ เหมือนจะเป็นข้าวโพดปะเดี๋ยวแล้วก็มีทุเรียนอยู่ตรงนู้น เดี๋ยวเดี๋ยวขอเดินกันคือตอนนั้นรอให้เขาแบบว่าตั้งตั้งก่อนนะ เขายังตั้งไม่ครบเลยอ่ะ เอ๊ะ ไอ้นี่มีแบบทุเรียนมีอะไรอย่างเงี้ยนะ ซื้อทุเรียนไปหานั่งไปหาไปหาแบบว่าที่นั่งกินใช่ไหม อยากกินจ้ะ อุ้ยเนี่ย อืม โอ้ สองร้อย โอ้โหทุเรียนโอ้ มีทุเรียน อุ้ยมีแบบว่าลูกเล็กด้วยอ๋อถ้าอันใหญ่ก็เจ็ดร้อย อ๋อนี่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 เดี๋ยวเราจะเอานี้ ครั้งที่แล้วเรามาซื้อ ลูกพลับอร่อย อ๋อไม่มีแล้วเหรอ โอ้แบบถุงใหญ่ๆไม่มีแล้วอ่ะทุกคน อ๋อไม่มี ทำไมลูกพลับลูกพลับลูกพลับไม่มีขายแล้วเหรอ นี่มันมีแต่แบบเป็นอย่างนี้เป็นถุงอย่างนี้ ลูกพลับ ลูกพลับเกาหลี อืม หมดแล้วตรงนี้ก็จะเป็น ตรงนี้ก็จะเป็นตลาดอ่าต้นลำไยนะครับอุ๊ยไปดูน้ำนี่ปะเดี๋ยวพาข้ามไปดูน้ำ พาข้ามไปดูน้ำอยู่ตรงนู้น เดี๋ยวรอรอให้รถเข้าไปก่อน เดี๋ยวเราเดินย้อนกลับนะครับ อืมเขาไม่มีลูกพลับที่แบบว่าเป็นเป็นชุดตอนนั้นคือเขามีลูกพลับเป็นแบบว่าเป็นเป็นชุดเป็นชุดให้อ่ะแล้วคือมันอร่อยไง ครั้งที่มาครั้งที่แล้วแต่ว่าครั้งนี้ไม่มีแล้วมั้ง หมดหน้าแล้วหรือเปล่า ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ อันนั้นตลาด ตลาดวโรรส ขอเดินเดินดูของกินอีกรอบหนึ่ง ไส้กรอกผลไม้ อ๋อ เงาะ โอ้ทุเรียน กินกินทุเรียนไหมอู้นี่มีทุเรียนทุกคน ทุเรียนแบบว่าเต็มเลย วินี่มีแบบว่าอันนี้ด้วยอ่ะ น่ากินเชียว นี่นี่ด้านในด้านในก็มี อ๋อด้านนั้นก็เป็นผลไม้ เดี๋ยวหาซื้อ เออแต่ว่าเราซื้อซื้อกับข้าวซื้ออะไรแล้วแต่ว่าเราลืมซื้ออันนี้นะเราลืมซื้อข้าวเหนียว <laughs> ซื้อกับข้าวแต่ว่าลืมซื้อข้าว เดี๋ยวลองเดินไปดูตรงนั้นกัน อันนี้เป็นแบบว่า ข้าวเหนียวมะม่วง แล้วก็เป็นแบบของกินเล็กน้อยลูกชิ้น เดินกลับจาก เอ่อโซนนี้แล้วนะครับเนี่ยเดินกลับมาทางเดิมก็ประมาณแปดร้อยเมตรนะครับ ก็คือ ซื้อแค่ แอปนะฮะก็คือมีแอปสมองหมูแอปปลานะครับแล้วก็น้ำพริกแล้วก็ผักต้มสองถุงนะ เดินย้อนกลับนะฮะนี่คือ ถนนท่าแพ แล้วก็คือไปซื้อของกินใกล้ๆนะ <laughs> ทั้งที่ว่าอยู่ท่าแพก็มีนะ อยู่ประตูท่าแพนี่ก็มีของกินนะแต่ว่า ก็ อยากไปเดิน ชิวๆเนาะ ไปเดินเล่นๆ นี่บรรยากาศแบบว่าตอนกลางคืนนะครับก็จะมีแสงไฟสวยงาม